ครัวหลังบ้าน by noknoy สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาในเมนูเผ็ดร้อนกันนะคะ นั่นก็คือคั่วกลิ้งหมูค่ะ วัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ รายละเอียดจะใส่ไว้ให้เพิ่มเติมในใต้คลิปค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดคั่วกลิ้ง และใส่กะปิประมาณครึ่งช้อนโต๊ะลงไปผัดกับพริกแกงค่ะ นำพริกแกงมาผัดกับน้ำมันจะช่วยทำให้พริกแกงมีกลิ่นหอมและไม่เหม็นฉุน พริกแกงเราจะใช้แบบสำเร็จรูปที่ขายตามตลาดค่ะ สะดวกดีค่ะ ปริมาณ สองขีดหรือ สองร้อย กรัมค่ะ ผัดพริกแกงจนแห้งและมีกลิ่นหอมค่ะ เราจะตามด้วยหมูสับ หนึ่งกิโลค่ะ เราจะผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูกับพริกแกงจะเข้ากันดี เมื่อหมูกับพริกแกงเริ่มเข้ากันดี เราจะเร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ไฟปานกลางแต่ค่อนไปทางอ่อนค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปผัดจะช่วยให้หมูมีความนุ่มไม่แข็งกระด้างค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนหมูเริ่มสุกดีค่ะ เราจะปรุงรสชาติด้วย น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเยอะนะคะ เพราะว่าพริกแกงและกะปิมีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้ว ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วจะสังเกตเห็นว่ามีน้ำออกมาจากหมูมากกว่าที่เราใส่ไปอีกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆค่ะ น้ำในส่วนนี้จะแห้งไปเอง จะซึมเข้าเนื้อหมูทำให้หมูนุ่มค่ะ ไม่แข็งกระด้าง ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งค่ะ ที่มาของคำว่าคั่วกลิ้งก็คือหมูแห้งจนกลิ้งในกระทะได้นั่นเองค่ะ เราจะเพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกค่ะ นั่นก็คือใส่พริกไทยสดลงไปค่ะ ในส่วนของพริกไทยจะรูดเป็นเม็ดๆลงไปหรือจะตัดเป็นชิ้นๆลงไปก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ผัดต่ออีกไปเรื่อยๆ หมูของเราก็จะแห้งและกลิ้งได้แล้วจ้า เมื่อผัดหมูแห้งดีแล้ว เราก็จะชิมรสชาติปรุงเพิ่มตามชอบได้เลยค่ะ เมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้ว เราจะตบท้ายเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดที่หั่นเป็นเส้นๆ เพิ่มสีสันด้วยพริกซอย จะใช้พริกจินดา พริกชี้ฟ้า หรือพริกเม็ดใหญ่ แล้วแต่สะดวกค่ะ แค่นี้เราก็ได้คั่วกลิ้งสูตรพริกแกงใต้ค่ะ ทำง่ายๆสะดวกไม่ยุ่งยากเลยค่ะ คั่วกลิ้งสูตรพริกแกงใต้พร้อมตักเสิร์ฟ ไปค่ะ กินคู่กับผักที่ชอบค่ะ พร้อมทั้งคู่กับไข่ต้มเข้ากันดีมากเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ